สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D นะคะ วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องของญาณหยั่งรู้ค่ะ ญาณหยั่งรู้คือความสามารถอันพิเศษเป็นของเฉพาะในบุคคลนั้นนะคะ การเกิดรู้ต้องเกิดขึ้นเองไม่ใช่มาจากการนึกคิดหรือว่าปรุงแต่งหรือว่าการสร้างจินตนาการขึ้นมา ความสามารถรู้เนี่ยคือจะเป็นลักษณะของการผุดรู้หรือปรากฏรู้ตามวาระและเป็นไปโดยธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญที่สุดจะต้องเชื่อถือได้คือมีความแม่นยำประมาณนึง คืออาจจะมากกว่า 70% เลยก็ได้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้บางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็นของทิพย์หรือเป็นญาณทิพย์เพราะว่าเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่ว่าสามารถรับรู้และปรากฏได้ทางใจค่ะประเภทของญาณหยั่งรู้ ซึ่งวันนี้เราจะจัดแบบทั่วๆไปนะคะ แบบสากลที่รับรู้กันนะคะ ก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะคะ ก็คือหูทิพย์ ตาทิพย์ รู้ใจผู้อื่น หรือเรียกว่ารู้วาระจิตของผู้อื่น รู้กรรม การกระทำของผู้อื่น ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต การหยั่งรู้ทางปัญญา หรือที่เรียกว่าปัญญาญาณ การสัมผัสรู้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายในแต่ละประเภทว่าจะมีลักษณะเด่นอย่างไรนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ญาณหยั่งรู้เนี่ยมาจากการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสของมนุษย์ทั้งสิ้นนะคะ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของทางตาทางหูนะคะ แล้วก็ทางการสัมผัสทางกายทางจิตแบบนี้ ทีนี้การหยั่งรู้เกิดขึ้นได้อย่างไร 1. มีความสามารถรู้มาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ซึ่งนะคะบางทฤษฎีก็เชื่อว่าเป็นของเก่าติดตัวมา คือเป็นของที่เคยปฏิบัติ เคยศึกษา เคยมีองค์ความรู้ด้านนี้สั่งสมมาก่อนนะคะ ผ่านภพผ่านชาติ พอมาเป็นภพชาติใหม่นะคะ ก็เลยมีของเดิมติดตัวมาด้วย ข้อที่2ก็คือเกิดจากการปฏิบัติสมาธิจนถึงขั้นฌานและเกิดญาณทัศนะที่แจ่มชัดขึ้นมานะคะ ข้อที่3เกิดจากครูอาจารย์ที่สั่งสมมอบวิชาให้ รวมถึงเป็นพลังงานของครูอาจารย์ที่ถ่ายทอดมอบให้กับเราก็ได้ ทีนี้มาดูในส่วนของเคสที่เกิดขึ้นเอง แบบว่าตั้งแต่เกิดเลยตามข้อที่1นะคะ คืออาจจะแบบมีของเก่าติดตัวมาแบบนี้ค่ะ ลักษณะของการมีญาณหยั่งรู้แบบนี้ไม่ได้จำกัดนะคะว่าจะต้องเกิดอายุเท่าไหร่ คือไม่ใช่ว่าแรกเกิดแล้วจะต้องมีกันทุกคน ปัจจัยทั้งหลายเนี่ยขึ้นอยู่กับเป็นเฉพาะบุคคลนั้นนะคะ บางคนก็มีตั้งแต่เกิดแต่เด็กเลย หรือว่าบางคนเนี่ยกว่าที่จะทราบว่าตัวเองมีญาณหยั่งรู้เนี่ยนะคะ ก็อายุกลางคนแล้วก็ได้ แต่หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ไปเสาะหาไปฝึก หรือว่ามีใครมอบให้อยู่ๆเขาก็มีของแบบนี้เองนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเกิดขึ้นเอง ซึ่งลักษณะของคนที่มีญาณหยั่งรู้ พอมีอายุมากๆแล้วถึงจะปรากฏเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถึงวาระและเวลาของเขาที่ควรได้รับสิ่งนี้ และแบบที่2นะคะที่เกิดจากการปฏิบัติจนฝึกฝนด้วยตัวเองจนกระทั่งมีญาณทัศนะที่แจ่มชัดขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะก็คือจะต้องเกิดจากความเพียรความตั้งใจความศรัทธา แล้วก็การฝึกฝนอย่างปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ส่วนข้อที่3ที่เกิดจากพลังงานของครูอาจารย์ที่มาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ อันนี้อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของมนุษย์หรือความเข้าใจของเรา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะครูอาจารย์เนี่ยก็อาจจะเป็นครูอาจารย์แบบเราๆแบบมนุษย์ทั่วไป ที่ท่านมีญาณแก่กล้ามาก หรือว่ามีพลังจิตที่เข้มแข็งมากๆ จนสามารถถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ได้ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นครูอาจารย์แบบพลังงานชั้นสูง หรือที่เราเรียกว่าองค์เทพชั้นสูงที่ท่านประทานมาให้ ซึ่งเกิดจากการที่ผู้นั้นได้รับการเชื่อมต่อท่านได้นะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตามอาจจะผ่านมาทางความฝันก็ได้ทีนี้มาดูลักษณะของญาณหยั่งรู้ในแต่ละประเภทกันค่ะ 1 หูทิพย์คือมีความสามารถหรือว่าสัญชาตญาณในการรับรู้ทางหู คือการได้ยินเสียงที่แบบว่าเราได้ยินเพียงคนเดียวลักษณะของการได้ยินนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าได้ยินแบบระยะไกล หรือข้อความที่ส่งมาบางทีอาจจะเป็นคลื่นความถี่หรือสัญญาณ เช่นการเคาะรหัสมอร์สหรือรหัสโทรเลขก็ได้ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะได้ยินเสียงชัดเจนมากๆใกล้ๆหูเลยในขณะทุกอิริยาบถเลยก็ได้ หรือว่าบางคนก็อาจจะได้ยินเสียงการพูดคุยของคนใกล้ชิด คนที่เรารู้จักที่สนทนากัน แต่ว่าบุคคลนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงหน้าเรานะคะ เขาอยู่ห่างออกไปมากๆ ซึ่งแบบนี้หูทิพย์เนี่ยก็คือความสามารถในการรับรู้ทางหู ซึ่งก็รับได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือว่าจะเป็นสัตว์ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานแบบอื่นก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดเขามีญาณหยั่งรู้แบบนี้เขาก็จะสามารถรับรู้ได้ค่ะ แบบที่2นะคะ ตาทิพย์ก็คือความสามารถในการมองเห็น สิ่งที่เห็นนะคะ ซึ่ง จะไม่ใช่แบบมนุษย์ทั่วไปแบบตาเนื้อที่เราเห็นนะคะ บางทีก็อาจจะมาในรูปของตาใน คือข้างในจิตของเรา แล้วก็ส่งผ่านมาที่สมอง ทำให้เราเกิดความรับรู้สิ่งที่เห็นมาเป็นภาพแบบนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมาที่เปลือกตาในของเรานะคะ เวลากระพริบตาเนี่ยภาพก็จะปรากฏขึ้นมา หรือว่าบางทีก็อาจจะมีความสามารถในการเห็นแบบลืมตาตรงๆเลย แบบนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะที่มาปรากฏให้เห็นเนี่ยก็อาจจะมาในลักษณะของรูปร่างนะคะ แบบมนุษย์ทั่วไปหรืออาจจะเป็นอยู่ในมิติอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยสามารถที่จะนอกจากเห็นแล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะติดต่อพูดคุยสอบถามได้ แบบที่3นะคะก็คือการล่วงรู้วาระจิตของผู้อื่น คือความสามารถที่จะรู้ถึงสิ่งที่อยู่ในใจของผู้อื่นที่ผู้อื่นคิดนะคะ ทั้งๆที่บุคคลนั้นน่ะเขาอาจจะไม่ได้พูดหรือว่าแสดงออกมา บางทีเนี่ยคนเราเนี่ยอาจจะมีความคิดตรงกันข้ามกับสิ่งที่คิดหรือว่ากริยาที่แสดงออกมาก็ได้ แล้วก็บางคนที่มีความสามารถในการหยั่งรู้ในระดับสูงนะคะ ก็จะสามารถล่วงรู้ความคิดในระยะที่ย้อนเวลากลับไปได้หลายเดือนของบุคคลอื่น ซึ่งไม่ใช่ความคิดแบบปัจจุบันนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็จะรู้ความคิดของบุคคลหลากหลาย หมายความว่าในหมู่กลุ่มคนหมู่มาก ไม่ใช่ว่าจะรู้แค่ความคิดของคนที่เห็นอยู่ตรงหน้าเราเท่านั้นนะคะ สมมุติว่าเขาอยู่ในห้องประชุมแบบนี้นะคะ เขาก็อาจจะล่วงรู้ของความคิดของคนหลายๆคนที่อยู่ในที่นั้นด้วยก็ได้ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ การล่วงรู้วารกรรมของผู้อื่น คือล่วงรู้ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ในข้อนี้นะคะ ก็อาจจะล่วงรู้ความเป็นไปของตัวเองด้วยก็ได้ ลักษณะที่เขารู้นะ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเห็นบุคคลนั้นอยู่ต่อหน้าเท่านั้นนะคะ อาจจะแค่เห็นรูปภาพ หรือว่าแค่รับรู้เรื่องของชื่อนามสกุลก็สามารถทราบได้แล้วนะคะ สำหรับคนที่มีญาณหยั่งรู้ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ เขาก็จะทราบเลยว่าคนนั้นน่ะได้กระทำสิ่งใดทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ซึ่งก็เป็นความสามารถทางพลังจิตของเขานะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ที่มีญาณหยั่งรู้เรื่องของวารกรรมนี้นะคะ อาจจะต้องเคยมีของเก่าที่สะสมมา ข้อที่ 5 นะคะ ประเภทของผู้ที่มีญาณหยั่งรู้ทางการสัมผัสรู้ คือความสามารถในการที่เขานั้นสัมผัสสิ่งใดก็จะสามารถที่จะล่วงรู้ความคิดหรือที่มาที่ไปของสิ่งนั้น ผู้ที่มีความสามารถทางนี้นะคะ เกิดจากการที่มีประสาทสัมผัสทางกายค่อนข้างอ่อนไหวต่อสิ่งภายนอกมากๆ อย่างบางคนเนี่ยเขาสัมผัสกับสิ่งของเครื่องใช้ของผู้อื่น ก็จะรู้ถึงการกระทำหรือว่าร่องรอยของบุคคลนั้นที่เกิดขึ้น แต่ว่าการล่วงรู้แบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะย้อนรู้ไปเวลาไม่นานนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะล่วงรู้ถึงความสามารถทางด้านพลังงาน คือสัมผัสกับพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานมนุษย์ เป็นพลังงานที่แวดล้อมอยู่รอบตัวเขา เขาจะสามารถรับรู้ได้ทันที สิ่งเหล่านี้ก็จะมาปรากฏขึ้นที่ทางกายแล้วก็ทางจิตของเขาค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ การหยั่งรู้ทางปัญญา หรือที่เรียกว่าปัญญาญาณ คือความสามารถรู้ที่ผุดขึ้นทางจิต เป็นความสามารถในการแก้ไขปัญหา หรือว่าเป็นองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยปรากฏผุดขึ้นมา จะไม่ใช่มาจากความคิดทางสมองนะคะ ที่เราต้องการจะรู้ แต่ว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่ผุดขึ้นมาเองทางจิตในข้อนี้เราได้มีรายละเอียดทำไว้แล้วนะคะ ในคลิปที่ชื่อว่าปัญญาญาณ ท่านสามารถที่จะย้อนกลับไปฟังได้ ถ้าหากว่าท่านยังไม่เคยฟังมาก่อนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีความสามารถหรือสัญชาตญาณในการรับรู้ที่พิเศษอีกประเภทหนึ่งที่ใกล้เคียงกับญาณหยั่งรู้ นั่นก็คือความสามารถทางด้านพลังงานจิตค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของผู้ที่มีสัมผัสที่ 6 ในรูปแบบต่างๆ เช่น ผู้ที่มีลางสังหรณ์แม่น หรือว่าผู้ที่มีความสามารถทางการได้กลิ่นนะคะ หรือผู้ที่มีความสามารถทางการรับส่งคลื่นโทรจิต และยังรวมไปถึงผู้ที่มีความสามารถในการมองเห็นรังสีกายของมนุษย์ สัตว์ หรือว่าต้นไม้ หรือที่เรียกว่าออร่า โดยเราเองก็เคยทำคลิปที่เกี่ยวกับการส่งคลื่นโทรจิต แล้วก็เรื่องของสัมผัสที่ 6 และเรื่องของออร่า สีสันของออร่าไว้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าท่านสนใจก็สามารถที่จะลองกลับเข้าไปฟังดูได้นะคะ ญาณหยั่งรู้หรือว่าของทิพย์เนี้ย โดยเฉพาะผู้ที่มีมาตั้งแต่เกิด ซึ่งคนภายนอกเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษ แต่จริงๆแล้วคุณสมบัติเหล่านี้ที่เขาได้รับไว้นะคะ ก็คือเพื่อเตือนใจป้องกันภัยด้วย แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยเป็นดวงจิตที่เกิดมาเพื่อทำหน้าที่บางอย่างทางโลกให้สำเร็จเสร็จสมบูรณ์แบบเนี่ย บางครั้ง จำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือ ซึ่งอุปกรณ์ที่ว่าก็คือญาณหยั่งรู้ทางหนึ่งทางใด เพราะว่างานที่จะต้องทำนะคะ งานที่เราเกิดมาเพื่อทำงานเนี้ยอาจจะต้องใช้ความสามารถมากอยู่สักหน่อย โดยผู้ที่มีญาณหยั่งรู้แบบที่เกิดขึ้นเองตั้งแต่เกิดเลยเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นกับสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเขาอาจจะรับรู้หรือว่าเห็นจนชิน เขาก็อาจจะชอบใช้ชีวิตแบบคนปกติธรรมดามากกว่า โดยเขาอาจจะบอกกล่าวถึงสิ่งที่เห็นเนี่ยไว้ในยามจำเป็นหรือในกรณีที่เขาได้รับการเชื่อมต่อหรือติดต่อให้เป็นสื่อกลางเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ในการที่ไปรับรู้รับเห็นเรื่องของคนอื่นก็อาจจะทำให้ชีวิตของคนที่มีญาณหยั่งรู้แบบนี้นะคะ เขาไม่สงบ เพราะว่าอาจจะมีคนเข้ามาติดต่อตลอดเวลาเพื่อขอความช่วยเหลือ หรือว่าบางทีการที่เราไปรับรู้รับเห็น เช่นความคิดจิตใจหรือวารกรรมของผู้อื่น ก็จะทำให้เราผู้ที่รู้เนี่ยอาจจะเศร้าหมองเองก็ได้ ถ้าหากว่าวางจิตไม่เป็นนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียด ความวิตกกังวล หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะพบกับสิ่งที่ทำให้เกิดความกลัวก็ได้ ซึ่งบางคนที่เกิดญาณหยั่งรู้ที่มีมาเองนะคะ ไม่ใช่เกิดจากการฝึกเนี่ย บางคนเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบที่คนเข้ามาหาตลอดเวลา บางคนเนี่ยอาจจะชอบอยู่แบบสงบ เพราะว่าก็มีบางความเชื่อนะคะ ที่บอกว่าผู้ที่มีญาณหยั่งรู้ที่เกิดขึ้นมาเองตั้งแต่เกิดเนี่ย เนื่องจากว่าชาติที่ผ่านๆมาของเขานะคะ ภพชาติของเขานั้นได้เคยปฏิบัติบำเพ็ญเพียรแบบนักพรตหรือว่าถือตบะมาก่อน เพราะฉะนั้นชาตินี้เขาก็เลยอาจจะชอบอยู่แบบสงบแบบที่ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครค่ะ และญาณหยั่งรู้ก็เป็นสิ่งที่บังคับใจกันไม่ได้ หมายความว่าคนที่เขารู้เนี่ยเขาเลือกที่จะบอกกล่าวสิ่งที่เขาเห็นกับคนอื่นก็ได้ หรือว่าเขาจะเก็บเป็นความรู้เพียงลำพังก็ได้ คือก็มีบางคนเหมือนกันที่มีญาณหยั่งรู้ที่แม่นมากๆ แต่ว่าเขาเลือกที่จะวางเฉย เลือกที่จะไม่ใช้ ไม่รับรู้ เลือกที่จะอยู่เงียบๆ แล้วก็อยู่กับตัวเอง ดังนั้นผู้ที่มีญาณหยั่งรู้ในรูปแบบต่างๆ เขาก็จะต้องมีเงื่อนไข คือ1ก็จะต้องมีคุณธรรม มีจิตใจที่ตั้งมั่นในคุณความดี แล้วก็มีความยึดมั่นในเรื่องของความจริงและความสัตย์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นญาณทิพย์ เป็นของทิพย์ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดบุคคลใดนะคะ ที่จิตใจไม่บริสุทธิ์เนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะอยู่ได้ไม่นาน อาจจะค่อยๆจางหายไป โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับญาณหรือพลังงานจากครูอาจารย์ที่มอบให้นะคะ เพราะว่าพลังงานจากเทพชั้นสูงหรือองค์ครูหรือพลังงานครูเนี่ยท่านจะชอบความบริสุทธิ์ใจนะคะ จะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับกิเลส เพราะว่าอาจจะทำให้ท่านเกิดความเสื่อมได้ แล้วถ้าเกิดมีคำถามว่าเอ๊ะ แล้วญาณทิพย์หรือญาณรู้แบบนี้เราสามารถที่จะฝึกฝนเองได้ไหม จำเป็นไหมจะต้องเกิดเฉพาะผู้ที่มีของเก่าสะสมผ่านภพผ่านชาติมาเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วสามารถที่จะฝึกกันได้นะคะ เพราะทุกอย่างจะต้องมีจุดเริ่มต้น ผู้ที่มีของเก่าติดตัวมานะคะ เขาก็ต้องมีชาติภพที่เป็นชาติที่เริ่มต้นฝึกด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าผู้ที่เริ่มต้นฝึกเนี่ยจะต้องมีความเพียร แล้วก็ต้องมีความเชื่อมั่นความศรัทธา แล้วก็การฝึกฝนที่สม่ำเสมอ แล้วก็ญาณทิพย์หรือญาณหยั่งรู้ที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดนะคะ หมายถึงว่าสามารถที่จะทำได้เป็นจริงได้เนี่ย ก็คือการฝึกการรับส่งคลื่นโทรจิต การมีหูทิพย์ หรือการมีประสาทสัมผัสทางกาย เช่นการรับรู้ด้านพลังงาน ความสามารถ3อย่างนี้นะคะ ถือว่าพอที่จะพัฒนาในระยะเวลาไม่นาน เพื่อที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ค่ะส่วนญาณหยั่งรู้ด้านอื่น เช่นตาทิพย์ หรือวาระจิต หรือว่ารู้วารกรรมของผู้อื่น เป็น ความสามารถการหยั่งรู้ที่ยากขึ้นมาอีกระดับนะคะ จำเป็นที่จะต้องมีพลังงานที่เข้มแข็ง เป็นพลังงานจิตนะคะ มีสมาธิจิตสมบูรณ์ตั้งมั่น แล้วก็อาจจะต้องทำสมาธิปฏิบัติสมาธิแบบค่อนข้างเข้มข้น ก็จะมีปรากฏขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีองค์ประกอบอื่นเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นญาณอย่างตาทิพย์เนี่ยบางทีเขาก็จะฝึกด้วยการเพ่งกสิณอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นผู้ที่มีญาณหยั่งรู้แบบที่เราได้กล่าวมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอริยบุคคลหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเกิดขึ้นมาเอง มีมาเองก็ไม่ได้ ปฏิบัติจนกระทั่งเป็นอริยบุคคลใช่ไหมคะ ทีนี้การที่มีญาณหยั่งรู้สรุปว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ต้องมีประโยชน์นะคะ เพราะทำให้เราเนี่ยมีของที่พิเศษขึ้นมา เพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้จักวางใจให้เป็นนะคะ คือ 1 เราจะต้องมีใจที่เป็นกลางปล่อยวางให้ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เรารับรู้รับเห็นนะบางทีเนี่ยก็เป็นไปได้หลายอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของมโนทางจิตหรือเปล่านะคะ คือเราจะต้องมีความชัดเจนนิดนึงในจุดที่เรารับรู้ได้ แล้วก็2เนี่ยบางทีการที่เราไปรู้เรื่องของคนอื่น หรือรับรู้เรื่องของผู้อื่นเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้จิตใจเราว้าวุ่นได้นะคะ เราก็ต้องทำใจให้เป็น แล้วก็ที่สำคัญเราก็จะต้องมีความเมตตาอยู่ภายในจิตใจของเราด้วยนะคะ เพราะบางอย่างเนี่ยเขามีเพื่อที่ให้เราน่ะต่อยอด เพื่อที่ให้เราช่วยเหลือและอาจจะหมายถึงเป็นกำลังใจของเรา พอเรารู้ว่าเรามีญาณหยั่งรู้แบบต่างๆนี้แล้ว เราสามารถที่จะพัฒนาให้มากขึ้นไปอีก เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ผู้ที่มีญาณหยั่งรู้ในแต่ละประเภท ไม่ได้หมายความว่าเขาจะจำกัดแค่มีอย่างเดียวในหนึ่งคน ไม่ใช่นะคะ ในหนึ่งคนสามารถมีได้มากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปด้วยซ้ำเช่นบางคนเนี่ยก็มีได้ทั้งการรู้จิตรู้ใจผู้อื่นนะคะ รู้กรรมผู้อื่น มีตาทิพย์ แล้วก็มีหูทิพย์ มีการสัมผัสบางคนนี่ก็ครบเครื่องเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็สรุปเรื่องของญาณหยั่งรู้แต่ละประเภทย่อๆให้ท่านรับฟังนะคะ ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านบ้าง และถ้าหากว่าท่านชอบนะคะ ท่านสามารถที่จะกดติดตาม กดแชร์ หรือว่ากดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ และเราก็ขอให้ท่านมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัด ตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ